สวัสดีค่ะ พบกับพัดในรายการบ้านเชียงใหม่ Channel วันนี้น้องพัดพามาชมบ้านริมน้ำสไตล์คอตเทจ โอบล้อมด้วยธรรมชาติบรรยากาศดีสุดๆ มีสระว่ายน้ำส่วนตัว และบ้านนะคะยังติดกับแม่น้ำแม่สา ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องพัดด้วยนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลแม่แรม อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ใกล้กับน้ำตกแม่สานะคะ ปางช้างแม่ริม และยังใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆอีกมากมาย ใกล้ร้านกาแฟไม้ป่าเดียวกัน บ้านนะคะร่มรื่นบรรยากาศดีมากๆ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ สร้างบนเนื้อที่ สามร้อยสิบเก้า ตารางวา ฟังก์ชันของบ้านจะมี ห้า ห้องนอน หก ห้องน้ำ มีห้องสำหรับรับประทานอาหาร มุมนี้จะเป็นมุมสำหรับห้องนั่งเล่นนะคะ วิวสระว่ายน้ำ ท่ามกลางธรรมชาติ สบายตาสุดๆ ในส่วนของห้องครัวนะคะ จะมีเตาแก๊ส เตาอบ ฮูดดูดควัน มาพร้อมกับหน้าต่างรอบด้านเพื่อระบายอากาศนะคะ มีทั้งระเบียงและลานอเนกประสงค์ สามารถทำกิจกรรมร่วมกันกับครอบครัวได้อย่างอบอุ่นเลยนะคะ บรรยากาศดี เงียบสงบ ไพรเวทมากๆเลย แต่ก็ไม่ถึงกับเปลี่ยวนะคะ เพราะว่าเรายังมีเพื่อนบ้านและยังใกล้กับแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย มีทั้งร้านอาหาร คาเฟ่ และสถานที่ท่องเที่ยวสไตล์ adventure อายุบ้านหลังนี้นะคะ สิบ กว่าปี เจ้าของเนี่ยรื้อทำใหม่ทั้งหลังเหมือนได้บ้านใหม่ไปเลยนะคะ ทำทั้งระบบน้ำระบบไฟ ต่อเติมเพิ่มใหม่ให้ดูบ้านใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะคะ และเมื่อลูกค้านะคะ ซื้อบ้านหลังนี้ไปแล้วเนี่ย ยังสามารถดัดแปลงทำเป็นโฮมสเตย์ ปล่อยเช่ารายวันสร้างรายได้ให้กับลูกค้าได้อีกด้วยนะคะ และทั้งหมดที่ท่านผู้ชมกำลังรับชมนะคะ ราคา สิบเก้าล้านห้าแสนบาทนะคะ ในส่วนของค่าใช้จ่ายในวันโอนเนี่ยจะเป็นคนละครึ่งกับทางเจ้าของบ้านนะคะ ถ้าถูกใจชอบใจสนใจยังไงเนี่ย สามารถ inbox เข้ามา หรือจะโทรเข้ามาหาน้องพัดที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า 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 แปด สี่ สอง แปด เก้า น้องพัดช่วยต่อรองราคาให้เต็มที่ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่ทุกๆท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ว่าน้องพัดจะพาไปชมบ้านสวยๆในจังหวัดเชียงใหม่ที่ไหน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ